พี่น้อง ข่อยมีหยังสิมาเว้าสู่ฟัง มื้อเช้านี่ข่อยไปผจญภัยแต่เช้าเลย ฝนตก <laughs> ฝนตกติดต่อกันเป็นบ่แม่น 2 อาทิตย์แล้วบ่ อยู่ขอนแก่นนี่ ทางอื่นก็สิคือกันล่ะเนาะ เดี๋ยวเว้าต่อบัดนี้ ออกไปซื้อกับข้าว มื้อนี้คิดในใจ เอ๊ะ เฮ็ดน้ำยาขนมจีนกินกันนะ เฮ็ดน้ำยาปลาดุกย่างนะ ก็เลยออกไปซื้อปลาดุกย่างอยู่ตลาดหน้าบ้านนี่ล่ะ บ้านข่อยติดตลาดเด้พี่น้อง อยู่ใกล้วัด อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้มิตรภาพ บัดนี้ก็ไปซื้อเครื่องแกง พวกผักพวกหยังเครื่องแกงนี่เสร็จเรียบร้อย ตอนออกไปฝนบ่ตกเนาะ ตอนขากลับที่บัดนี้ซื้อเครื่องแกงแล้วฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกลับบ้านได้จั่งสิบ่เปียก บัดนี้ออกจากหั้น ออกจากร้านเครื่องแกงแล้วมาซื้อปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างตัวละ 40 บาท มาซื้อมาสามตัว ซื้อปลาดุกย่างเสร็จแล้ว สตาร์ทรถบ่ติด มอไซค์ไฟฟ้า เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด สิตั้งขาตั้งขึ้นก็ตั้งบ่ได้ มันหนักเนาะ สิสตาร์ทขานะ พอดีคนของประชาชนมาเจอ แล้วคนบ้านนี่ล่ะ คนของประชาชนมาเจอ ลาวก็เลยมาซอยสตาร์ทให้ สตาร์ทบ่ติดคือกัน เฮ็ดจั่งใดก็บ่ติด ลาวก็เลยเอามอไซค์ลาวน่ะ เว้าได้บ่ฮือคำว่ายันแหม ยอยักษ์ ไม้หันอากาศ นอหนู ลาวเลยว่า ยันมาบ่ ว่าซั่นว่า ลาวก็เลยได้ยันมาจากพุ้นละหน้าวัด ร้านขายปลาดุกย่างมาฮอดเฮือน จั่งค่อยมาฮอดเฮือนได้ โทรศัพท์ก็บ่ได้เอาไปนำ สิโทรหาเด็กน้อย โทรหาไผก็โทรบ่ได้ จำเบอร์เขาบ่ได้ คันสิขอยืมโทรศัพท์เพิ่นโทรหาก็ได้ โทรศัพท์เจ้าของก็อยู่เฮือน กะว่าจอดไว้พุ้นก็น่า ย่างกลับมาซั่นเด้ พอดีคนของประชาชนมาเจอ พอดีลาวเลยมาซอยเหลือ จั่งกลับบ้านได้ เปียกหมดยอดพี่น้องเอ้ย เปียกเบิดแล้วโลด ชุ่มฉ่ำเม็ดฝนเต็มอยู่นี่ สายๆ มากินข้าวปุ้นบ้านข่อยเด้อ น้ำยาปลาดุกย่างพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นพร้อม เดี๋ยวนี้บ่มีเลือดไก่ ข่อยบ่ได้ซื้อ <laughs> ฝนตกเลยฟ้าว โน่นนี่นั่น ปานนั้นก็ยังกลับมาบ่ได้อยู่ เปียกฝนหมดยอด <laughs> สายๆ มากินข้าวปุ้นบ้านข่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดก่อนค่ะ <laughs> อย่าลืมมาเด้อ